สนับสนุนโดยซีมาครีม Lotus Impression
เมียวตอนนี้พี่สมชายเขาเป็นยังไงบ้างอะเธอยังหึงเขาหนักอยู่หรือเปล่า
หุยฉันว่าฉันต้องเลิกกับเขาแล้วล่ะแก เขาอะชอบนอนละเมอถึงชื่อคนอื่นทั้งคืนเลยอะ
แหมเธอนี่นะหึงไม่เข้าท่ามันก็เรื่องปกติของผู้ชายนั่นแหละชอบทำตัวอ้อล้อกับผู้หญิงน่ะเวลานอนเขาก็จะเก็บมาละเมอเรื่องบ้าๆบอๆของเขาน่ะ แหมเรื่องเล็กแค่เนี้ยเธออะอย่าทำเป็นเรื่องใหญ่ไปหน่อยเลยเธอน่ะมันหึงไม่เข้าท่า
นี่จะไม่ให้ฉันหึงได้ยังไงฮะก็วันๆน่ะเขาละเมอถึงแต่ชื่อผู้ชายทั้งนั้นเลยณเดชน์ณเดชน์เดี๋ยวเข้ามานะประกรณ์เดี๋ยวทำผมมาริโอผมยอมแล้วอย่างเงี้ยเหรอที่ฉันหึงไม่เข้าท่าฉันว่าเขาเป็นแน่ๆเลยอะ
เป็นอะไรอะ
เป็นอีแอบอะสิ
โอ้โห แหมไม่ต้องตกใจไปหรอกผัวฉันก็เป็นนะ
โล่งอกไปที ผัวเธอก็เป็นเหรอ
ใช่
นึกว่าผัวฉันเป็นคนเดียว
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาวีกิฟยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ สบู่ใสโรเม
นี่นะเอิญ
อะไร
แล้วเองจะมายืนทำอะไรอยู่นี่ ก็เขาบอกให้ไปจัดเนี่ยเองก็รีบไปจัดที่กูกู
โอ๊ยนี่มึงเป็นผัวประดาเลยฮะใช้เมียปัญญาอ่อนนะกากะ
อีนางคนนี้เนี่ยมันปากดีเดี๋ยวมันตบปากแหก
เฮ้ย หยุดได้แล้วทั้งกูกูและกากาถ้าขืนแกสองคนไม่หยุดเดี๋ยวจะเจอตีนตีน และอีกอย่างนะฉันไม่ตัดเงินแกก็บุญแล้วนะ
เอามาตัดเรื่องอะไร
ก็ตอนตกลงกันทำสัญญาฉันจ้างลูกหาบ และแกสองคนผัวเมียมาหาบกันทำไมวะ ฮะฉันจ้างลูกหาบทำไมแกไม่ให้ลูกแกมาหาบ
โอเคไอ้ลูกหาบก็ได้ก็ถือว่าวันนี้ผมมาทำโอแทนลูกก็แล้วกัน
เดี๋ยวไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องลูกหาบคุณต้องการอะไรนะ
ต้องการลูกหาบ
จัดการสิ
เอาหาบไป
ลูกเอ้ย ไอ้นี่ก็เกิดเดี๋ยวมันโอ้โห นี่มันลูกเรา
ก็ลูกเราไงก็แกบอกแกต้องการลูกหาบ
แหมมันไม่เข้าใจเอ๊ะอธิบายนิพาน
ลูกหาบที่นี้หมายถึงว่าใครก็ได้แต่ว่าเป็นลูกน้องของเราเอามาหาบก็เรียกว่าคนใช้อะไร
ไม่เกี่ยวกับลูกเราแกสองคนไปจากที่พักเลยฉันจะนอนตรงนี้กับเมียฉันตรงนี้
ไป
สงสัย
ช่วยกันจัดเลยเอาหลบสิครับเดี๋ยวผมจะจัดที่นอนได้ จะมายืนเกะกะ
ไปตรงนู้น
ครับครับครับ
โอ้คุณเอ้ยทำไมไม่เชื่อผมบ้างผมบอกแล้วเวลาเข้าป่าเอามาแต่ของที่จำเป็นขนอะไรมาตั้งเยอะแยะเนี่ยฮะ
อ่ะ
แล้วคุณคิดว่าของพวกนี้มันไม่จำเป็นหรือไงฮะนี่ก็จำเป็นทั้งนั้นแหละจะบอกให้
นี่คุณเอามาทำไมเตียงนี่เอามาทำไม
คุณก็มานอนสิฮะนี่คุณอย่าบอกนะคุณจะให้ฉันนอนกับหญ้ากับดินอะไรอย่างเงี้ยฉันนอนไม่ได้นะ
โอ้โหแกถ้าเป็นนอนไม่ได้ตอนผมได้คุณครั้งแรกเอาเสื่อกระดาษหนังสือพิมพ์ปูผมยังไม่โกรธเลย ทำอย่างนี้นอนไม่ได้
จำได้ไหมเนี่ย
ไอ้ตอนนั้นมันตอนได้กันเข้าใจไหมมันก็ลืมๆอย่างอื่นไปไง
แล้วนี่อะไรเนี่ยโซฟา
อ้าว
โซฟามาทำไม
เอามารับแขกเผื่อแขกเผื่ออะไรมาเยี่ยมเงี้ยก็จะมีที่นั่งไง
โอ้ยมันคงตามเข้ามาแล้วนะแขกอะเนาะ
นี่ผมถามหน่อยนะครับคุณนายของเยอะแยะขนาดนี้ใส่กระเป๋าใบไหนมาเนี่ย
นี่ไงฉันใส่กระเป๋าใบนี้ฉันมานี่
นี่อย่าตลกให้มากนะคุณนายผมไม่เชื่อหรอกครับอะไรกระเป๋าใบแค่นี้ใส่โซฟาใส่เตียงมาได้
ใส่ได้สิ
ใส่ได้จริงอะแล้วเตียงนี่สำคัญเลยเตียงเนี่ย
อะไรจับเตียงใช่ไหม
โดนไม่ได้เหรอ
อันนี้มันเป็นเตียงสูบลมนี่มือแกนะเล็บยาวหรือเปล่าถ้าเกิดไปเกี่ยวเตียงฉันนะลมมันออกฉันนอนไม่ได้แล้วจะบอกให้
เตียงสูบลม
เตียงสูบลม
สมัยนี้ก็สูบออกมาเป็นเหล็กก้านๆอย่างนี้เลยนะ
แกอย่าบ่นมากเลยไม่ต้องมายุ่งเรื่องเตียงเรื่องโซฟา
เดี๋ยวคุณ อันนั้นกระเป๋าเครื่องสำอางฉันนะฮะกระเป๋าเครื่องสำอางฉันระวังให้ดีนะมีแต่ของแพงๆนี่ยะระวังหน่อย
อันนี้กระเป๋าเครื่องสำอางของคุณนายเหรอครับ
ใช่สิ
ใช่เหรอ
กระเป๋าเครื่องสำอางฉัน
กระเป๋าเครื่องสำอาง ทำไมมีแม่แรงด้วย
เนี่ยมาทำไม
เอาแม่แรงมาทำอะไร
ฉันเอามาแบบว่าไว้ยกกระชับหน้าไงเข้าใจเปล่า
โอ้ต้องถึงก็ใช้แม่แรงเลย
โอ้ยแหมเดินเข้ามาในป่ามันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ฉันเดี๋ยวหน้าฉันไม่กระชับเอาแกไว้อย่างเดิมนะ
คุณนายครับและที่สำคัญนะครับนี่อะไรครับเนี่ย
ชามข้าวผัวฉัน
คุณท่านทานข้าวในโอ่งนี่แหละ
ไปเชื่อมันหยิบมาผิดนะสิ
นี่ถามจริงๆ
ดูแลปืนไว้
ผมถามจริงๆครับนี่ผมเดินทางกับคุณท่านเนี่ยมันจะต้องขนของพวกนี้ตามไปหมดเลยนะครับ
เอ้าทำยังไงได้ก็ต้องขนอย่างนี้แหละเพราะว่าฉันเป็นคนรักลูกรักเมียแล้วก็ตามใจเมีย
เลยฮะเดี๋ยวผมขอบอกไว้อย่างแรกนะครับ
เรื่องอะไร
เมียไปได้ลูกไปได้แต่ขอนิดนึงมันต้องมีกฎของป่าครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
พวกเราเนี่ยจะต้องทำตัวให้กลมกลืนกับป่า อย่างนายท่านหลบไปเลยครับผมจะทำให้ดูครับอย่างสมมติเนี่ยผมเข้าไปอยู่ในป่าเนี่ยนายท่านจะมองผมไม่ออกเลยว่าผมเป็นคนหรือตัวอะไรอยู่ในป่า
ผมนี่จะทำให้ทาย กระลอกกระลอก
น่ารักไปครับ ดูนะครับดูนะกลมกลืนไหมครับ
กูปรีกูปรี
กูปีแล้วมาอยู่ต้นไม้แล้วดูให้ดีครับมันจะเลื้อยคลานตามต้นไม้
ดูดีๆ
ตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะ
ปานกลางครับ
ปานกลาง
หางว่ามีหาง
มี
เฮียเฮีย
ไอ้นี่ก็เดาส่งไปเรื่อยไปดูแลของ
ท่านครับ
อะไรเนี่ย
ทำตัวกลมกลืนเข้ากับป่าแล้วและสิ่งสำคัญ
อะไร
ต้องเงียบห้ามเสียงดัง
อ๋อเดี๋ยวไปรบกวนสัตว์
ถูกต้อง
อย่าลืมนะเจเจแม่เนี่ยนะมีงานกาล่าดินเน เข้าใจไหมและงาน gala dinner ในครั้งนี้เนี่ยตัวแม่เองเนี่ยไม่เป็นประธานเลยนะจะบอกให้
มัมมี่เป็นประธานเลยเหรอครับ
ใช่แม่ใส่ซองไปตั้ง1,000อะลูกนะงานนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เจเจลูกกับแม่ต้องไปเดินแบบกันงานนี้แม่ทุ่มทุนไปตั้ง1,000แกจะต้องหล่อที่สุดและเด่นที่สุดในงานเข้าใจไหม
ของมันแน่นอนครับมัมมี่ แต่ว่างานนี้มัมมี่ก็ต้องซ้อมเหมือนกันนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมัมมี่จะแพ้คุณนายตู้ทองเคลื่อนที่นะครับ
อ๋อไม่ยอมหรอกว่าไม่ต้องเดินแบบด้วยในงานในครั้งนั้นเนี่ยนะโดยเฉพาะในช่วง finale แม่จะต้องเดินให้สุดชีวิตเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาซ้อมเดินแบบกันดีกว่านะลูกนะ เนี่ย เดี๋ยวแกมาเดินแบบกับพวกฉันด้วย
เอ้าเดี๋ยวจะครับคุณนายคุณนายจะให้เมียผมไปเดินทำไมอ่ะ
ก็มาเดินด้วยนั่นแหละมันจะได้ดูเต็มๆไม่ดูหลงเหลง
อ๋อจะให้เมียผมไปนางแบบ อุ้ยที่รักจ๋าเธอเดินนางแบบกับเขาเลย
บ้าฉันเดินไม่เป็นหรอก
โอ้โหมันจะไปยากอะไรอ่ะเป็นเธอเพราะว่าความใฝ่ฝันของพี่อยากจะมีเมียเป็นนางแบบ เดินไม่ยากก็เหมือนเดินไปจ่ายตลาดแวะนู่นแวะนี่นั่นแหละนางแบบ
จริงเหรอ เดิน
ส่วนแกเป็นคนบรรยาย
คุณนายงั้นเดี๋ยวผมจัดให้
เอานะอย่าลืมนะ
ช่วงนี้ท่านจะได้พบกับนางแบบท่านแรกเลย มาพบกับนางสาวลุงนภาครับ สาวผู้นี้ครับอายุของเธอก็ปาไป40 กว่าแล้วครับผู้ชมครับตัวใจของเธอตะ คุณอะไรคุณนี่คุณไทย ทำไมเดินเป็นหุ่นคนอย่างนี้ล่ะครับ
เอาเขาเดินยังไง
มันก็ต้องเดินแบบโพสท่าให้มันดูสวยงาม
เอาเขาบอกว่าเดินแบบให้เดินไม่ธรรมชาติไม่ใช่หรอ
โอ้อันนี้ไม่ได้ธรรมชาติอันนี้เรียกธรรมดาครับ
เหรอ
เดินให้มันเซ็กซี่หน่อย ครับพบกับนางแบบท่านแรกครับส่วนสัตว์ของเธอ35 35แล้วก็35ครับ ความใฝ่ฝันของเธอ ความสามารถส่วนตัว เธอมีลูกแล้วครับลูกหนึ่งคนครับกับสามีอีก4 คนครับ และมาพบกับนายแบบท่านต่อไปครับนายแบบผู้นี้ครับรูปหล่อนิสัยดีครับการศึกษาสูงนะครับเป็นคนรักเพื่อนรักพ้องนะครับและอาหารที่ชอบอะไรก็ได้ครับที่เพื่อนซื้อมามันกินหมดนะครับ เอาพอครับพอครับเมียผมจะเดินแล้ว และช่วงต่อจากนี้ไปครับมาพบกับนางแบบสาวครับส่งประกวดจากสตอเมืองใต้ครับ จากสาวชาวเลครับเธอได้งานประกวดมาจากงานล้างป่าช้าที่สงขลาครับ กิจกรรมที่ชอบครับเธอชอบหนังตะลุงครับเธอเป็นนางเอกหนังตะลุงมาก่อนครับมีความเซ็กซี่น่ารักครับ นะฮะ หน้าตาสดใสความศึกษาของเธอไม่มีครับ และมาพบกับนายแบบท่านต่อไปมาพบกับหนุ่มลูกสามครับ ทำไมของเขา นี่พบกับนายแบบท่านต่อไปครับ
คุณเดินด้วย
จากงานวิ่งควายชลบุรีส่งเข้าประกวดครับ จะเป็นหนุ่มรูปงามครับนิสัยดีครับนิสัยส่วนตัวชอบยืมตังค์แล้วไม่ใช้
เฮ้ย
ตกใจอะไรกันเร็วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ตกใจทำไมมาด้วยกัน
โอ้ย ก็ผมยังไม่จินหน้าคุณนี่ครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยพัดลมโอกาวา
พวกแกเป็นใคร
ใจเย็นๆครับวางปืนก่อนครับผมเป็นชาวญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น
ผมเป็นชาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไม่ผมบางขนาดนี้หรอก
ตอนนั้นคือผมใกล้กับภูเขาไฟฟูจิความร้อนมันละลายผมไปครับ
แล้วแกมาทำอะไรกันที่นี่
คือผมมาที่นี่เพื่อมาตามหาพ่อของผมครับเพราะว่าพ่อของผมเนี่ยได้สูญหายไปกับสงครามโลกครับ
สงครามโลก
พ่อเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
ครับพ่อผมหายมาในป่าแถวเนี้ยครับ
เฮ้ย ใช่แล้วเรามาถูกที่แล้วแสดงว่าที่นี่ต้องมีสมบัติของญี่ปุ่นแน่ๆ เรียกใคร ที่ฉันจ้างแกนะแกนั่นแหละมาหาฉัน
นายท่านครับ ถ้ามันตามหาพ่อมันเป็นชาวญี่ปุ่น เราต้องสะกดรอยตามมันไปถ้ามันเจอพ่อมันแสดงว่าสมบัติก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละครับ
จะสบายแค่นี้สิฉันอยากจะเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนเพชรเพราะฉันจะเปลี่ยนใหม่จะแย่อยู่แล้ว
ถอนปืนเหรอ
ก็ดีสิครับ เจเจก็ได้เปลี่ยนรถคันใหม่และถอย iPhone 5
เฮ้ยแต่ว่าต้องเป็นความลับนะเราจะต้องเจอสมบัติก่อนพวกมัน
ถูกต้อง
ถึงพวกคุณจะเจอสมบัติผมก็ไม่สนหรอกครับเพราะผมมาตามหาแค่คนครับ
ยืนใกล้เลย เขากระซิบกัน
ก็ผมได้ยินแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีพิษมีภัย เราสองคนเนี่ยจุดประสงค์ก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าฉันน่ะมาหาสมบัติแต่แกน่ะมาตามหาพ่อ
ผมมาตามหาพ่อครับ
งั้นเรามาร่วมมือกัน นะนอนพักกันซะที่นี่เลยเดี๋ยวเช้าขึ้นมาจะได้แยกย้ายกันออกตามหาสิ่งที่เราปรารถนากันตกลงไหมโอเคไหม
ก็อะครับ
สรุปว่าคุณก็จะชวนเขามาอยู่กับพวกเราด้วยใช่ไหม
ก็ให้เขานอนพักกันแล้วที่นี่เขาไม่ได้
อ๋อถ้างั้นเขาก็ต้องเป็นแขกก็สิถ้างั้นเชิญนั่งก่อนสิคะเห็นไหมฉันบอกแล้วไหมโซฟามาเนี่ยเอามาแล้วมีประโยชน์เห็นไหมเห็นไหมจะบอกเลยเดี๋ยวเบื่อแขกไปใครมาล่ะจะได้มีโซฟาให้แขกนั่ง
แล้วบอกแขกด้วยนะเวลาย้ายที่ให้มันยกไปด้วยนะโซฟาเนี่ย
ไอ้สองคนเนี่ยญี่ปุ่นแน่ครับแต่ไอ้ตัวลิงนู่นนะครับ ญี่ปุ่นหรือหมาญี่ปุ่นดูนะครับ มันเป็นใครครับแนะนำตัว
ครับคนหรือเปล่า
อันนี้เป็นคนครับก็เป็นนายพรานที่นำทางผมมาครับ
ผมเป็นพรานที่นำทางคุณเกชิมานะครับ
ได้ไอ้ปูเดี๋ยวคืนนี้นะพวกฉันนอนหลับครับแกนอนเฝ้ายามไว้ให้ดี
ให้ผมไปเฝ้าใครครับ
เอ้าก็เฝ้าไอ้ตัวนู้นไว้สิ
ให้ผมไปเฝ้าไอ้ตัวนู้นผมขอเวลานอกครับขออนุญาตหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนผมอีกคนนึง
ทำไม ทำไมต้องมีคนเป็นเพื่อน
โอ้ไม่อยู่ได้ยังไงเดี๋ยวพอตอนดึกๆไอ้นั่นมันกระโดดกัดคอผมเขาจะรับผิดชอบ
ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเขาจะกระโดดกัดคอไม่กัดคอแน่นอนเขากินแต่ไส้ครับ
ตอบ
ผมผ่านครับผ่านครับโอเคชินะคุณพักผ่อนให้สบายเดี๋ยวผมดูแลทางนี้เอง
ครับผมครับ
อ่ะงั้นวันนี้พวกเราแยกย้ายกันไปพักผ่อนคุณนอนตามสบาย
คุณหนูขึ้นมานอน
มานี่เลยมาเฝ้าตรงนี้
คุณหนูไปหาที่พักผ่อนกันลูก
กาแฟนี่ก็ร้อน อ่ะ นี่เป็นห่วงนะเนี่ยเห็นว่าง่วงชงมาใหม่ๆเลย
นี่มันอะไรนี่
กาแฟร้อน
กาแฟ ทำไมต้องกินกาแฟด้วยนี่
อ้าวกินกาแฟแล้วตาจะได้แข็งไง
เฮ้ย
จะได้ไม่หลับ
กินให้ตาแข็งแล้วแกไม่ให้ฉันกินทำไมฉันไม่ได้เป็นตาสักหน่อยนี่
ตาหมายถึงตานี่
นี่ไม่ใช่ว่ากินแล้วตาแข็งเสมอไปนะกาแฟเนี่ยถ้ากินไม่ดีแล้วก็ตาบอดได้นี่
จะไปบอดได้ยังไงกินกาแฟ
เนี่ยแกชงกันแล้วแกแกล้งฉันหรือเปล่าอยากให้ฉันตาบอดหรือเปล่านี่
จะไปบอดได้ยังไง
ทำไม
ทิ่มไม่โดนตาแล้วมึงใส่แว่นอยู่เนี่ย
แต่ยังไงก็ขอบใจแล้วกัน เอาโอ้ยไอ้คนเลว ทำไมแกทำอย่างนี้
ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คนจะกินมาตดใส่ทำไมนี่
เมื่อกี้ไม่ได้ตดฉันหาว
นั่นหาวเหรอ ไหนลองหาวอีกทีดิ
อะไรอะไร
ไหนหาวไหม
ตกใจอะไร
ในปากแกมีตัวอะไรเนี่ยมันดิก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 อยู่นี่
ลิ้นไก่
ลิ้นไก่ทำไมมาอยู่ที่แกทำไมไม่อยู่ที่ไก่อ๋อนี่แอบไปกินไก่มาด้วยไงมึงเนี่ย
แกบ้าเหรออันเนี้ยลิ้นกู
อ๋อไม่ใช่ลิ้นไก่นะ แต่ก็ขอบใจนี่
ชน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 
ฉันว่าแกง่วงแกก็ไปหลับไปนอนซะไป
แกจะมาหลอกฉันเลยฉันไม่โง่ไปนอนหรอกถ้าฉันไปนอนแกก็แอบไปหาสมบัตินะสิเว้ยเพราะเจ้านายฉันสั่งเอาไว้ให้ดูแลแกให้ดีเลย แกเนี่ยไปนอน
ฉันน่ะ3 วัน 3 คืนนะฉันไม่หลับไม่นอนนะแกน่ะไปนอนเลยไป
โอ้ยคนอย่างฉันไม่นอนตอนกลางคืนฉันนอนกลางวันแต่หากินกลางคืนเว้ย
นอนกลางวัน หากินกลางคืนแล้วตอนนอนนี่แกห้อยหัวลงมาหรือเปล่า
ใช่ฉันเป็น ไม่ใช่ทางข่าวทำไมสำเนียงแกแบบนี้ว่าแกคนที่ไหนเนี่ย
คนใต้
จังหวัดอะไร
สงขลา
ทางภาคกลางบอกคนมากันเยอะๆนี่เขาเรียกยังไงทางใต้
อ๋อมากับรุ่ยเม็ด
ฮะ
มากับรุ่ยเม็ด
ทางใต้นี่เรียกเป็นเม็ดเหรอวะ
รุ่ยเม็ดมากันไล่คนอย่างเงี้ย
โอ้ยังมา50 คน
ก็50 เม็ด
5 คน
5 เม็ด
คนเดียว
2 เม็ด ก็มีลูกตา2 เม็ดไง
ลูกตามี2 เม็ด
ถูกต้องแล้วนี่เป็นคนที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนทุกจังหวัดเลย
เป็นคนเลยนี่
ไม่ใช่คนเลยจะอยู่สุพรรณนี่
อ๋อเป็นคนสุพรรณว่าแล้วไม่เหมือนคนเลยนี่
แกหลอกว่าฉันอีกแล้ว
นี่แล้วจริงๆแล้วหน้าตาอย่างแกนะที่แกดูได้ทั้งเนื้อทั้งตัวก็ทรงผมเนี่ย
เอาทรงผมตรงนี้มันพอจะไว้ขนาดนี้ได้ไม่ใช่ธรรมดา
ผมแบบเนี้ยเวลาสระเวลาอะไรที่มันลำบากไหมนี่
ไม่ลำบากก็สระธรรมดาสระเร็วกว่าแกด้วย
นี่เวลาฉันเข้าร้านนี้นะเวลาสระผมนะอย่างน้อยก็ต้องมี120
ของฉันนี่สระได้ 3,200 นี่
ผลมีอยู่แค่นี้ทำไมมันป่าตั้ง3,200
ไอตอนสระไม่เท่าไหร่แต่ตอนใดมันต้องหยิบมาใดทีละเส้น
ผมจะเลยนะ
ไอ้ที่ปวดกันเยอะวันกันฉัน
ผมจะอะไรมันจะตาย
ซิมมันกันไอ้เขีย
เอาจับไป
พูดอะไรเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆเอางี้มันยังไม่รับกัน
ยังไม่รับ
เดี๋ยวเราไปเป่า
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ใครอะแต่งตัวแปลกๆใครทำอะไร
จะเป่าเนี่ย
เอาแล้วมันไปยืนโดดๆอย่างนี้ไม่เห็นได้ยังไง
ก็มาแบบไม่ให้เห็นดิ
เขาเห็นฉันเห็นไหม
โอ้ไม่วางแผน
ต้องไม่ให้เห็น
มานี่
เห็นยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงหลบหัวลงอย่างเงี้ยไม่เห็นแล้ว อ้าวแล้วไอ้นี่ใครอ่ะ
เอานี่เห็นทำไมแล้วนี่บังเฉย
บังก็ต้องบังให้มันมิดสิมันมาเห็นตัว
นี่เวลาเขาบังก็ต้องไปบังหลังต้นไม้หลังภูเขาหลังก้อนหินอะไรอย่างนี้ไม่จะมายืนเด็กบังกันอย่างนี้
อ๋อก็ต้องบังในต้นไม้
เอาต้นไม้มาบัง บังยัง
บังแล้ว เห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นใบไม้อ่ะ เห็นแกเต็มๆเลย
เดี๋ยวมาทำอะไรนี่
จะเป่า
เป่าเพลงอะไรได้มั่งอ่ะ
มนต์รักลูกทุ่ง
เอาสักเพลง
จะเป่าควันให้หลับไหม